ต้องยังอ่ะ ป้า หมาน้อย
เออ หมาน้อยเข้าสวนแล้ว หมาเข้าสวน ไล่หมาออกจากสวน อ๋อมแอ๋มหันหน้าเบิ่ง ตัดผมใหม่ ตัดผมใหม่
น้องพี่อยากพา
เออ มันเหยียบผักป้า อ๋อมแอ๋มตัดผมใหม่นะคะ ใคร ผู้ใดตัดให้ช่วงนี้
ตัดแอ๋ม
แอ๋มตัด
ว่าป้าหยังอะ
นั่นสายยาง เปิดน้ำเบิ่ง นี่ นี่ไหม เออ เปิดน้ำ
ไปตามมา
เออ เปิด อ๋อมแอ๋มมาอีกแล้ว ช่วยป้ารดน้ำผักอีกแล้ว น้ำไหลบ่
บ่ไหล
ตัดผมใหม่พร้อม อ๋อมแอ๋มตัดผมใหม่ ตัดผมหน้าม้า
ป้า
แม่นหยัง
มาชิมมามา
เอา บ่เอาดอก แอ๋มหดเลย แอ๋มหดผักเลย พอแล้ว มันหนัก พอแล้ว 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 หนักเด้ หนักบ่
บ่หนัก
บ่หนัก เออ ตำ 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 มันตำ
มาเหยียบผักหมดหมา
หมาเหยียบผักหมดเลย
มาเหยียบผัก
หมา เห็นบ่ หมาเหยียบ
เหยียบผักแล้ว
อีหมวยเหยียบผักสิล่ะ
มาหา
เออ ให้หมา <laughs> หมวยเหยียบผักเฮ็ดหยัง ถามหมวย หดใส่หดนี่เร็ว หนักบ่
บ่หนัก
บ่หนัก
อ้าว แม่จุ๋ย
เขาบอกว่าหมวยเหยียบผัก หมวยเหยียบผักแอ๋ม ไป หมาตัวใดมันเหยียบผักแอ๋มเอา หมวยเหยียบติ หมวยเหยียบผักหักไว้เลยติ เปิดน้ำไป ที่เราเอาตั้งไว้ใกล้ๆก็ได้ เราจั่งไปเปิดน้ำ มันจั่งบ่หนักไป เอาอันนี้ตั้งไว้นี่ละ ไปเปิดน้ำไป มันจั่งบ่ได้ถือไกล หมุนไปทางพุ้น เร็วๆ มาใส่ เอามือตรง เอาสีด สีดเบิ่งเฮ็ดจั่งใด เออ เฮ็ดซั่น เอาแม่นเฮ็ดซั่นล่ะ เอาสีดไปบัดนี้ เออ โอ้ย หลายเฮ็ดเป็นแล้ว ไปสีดทางพุ้นนำ เออ เฮ็ดไปไกลๆ เออ เฮ็ดจั่งซั้นแหม เออ เฮ็ดจั่งซั้นละ ไป หดให้ทั่วๆ เด้อ หดไปทางพุ้นนำ ใส่ทางพุ้นนำ <laughs> นิ้วมือน้อยปิดบ่อยู่ อีหล่าเอานิ้วโป้ปิดไหม เอานิ้วนี่ เอานิ้วนี่ปิด เอา เนี่ย เอานิ้วนี่ปิด เอานิ้วนี่ปิดอ่ะ เนี่ย เฮ็ดคือป้าเนี่ย เอานิ้วเนี่ย เอาทางนี้ เอาทางนี้ เดี๋ยวเบิ่ง ไปไกลๆ เร็ว หดไปไกลๆ เร็ว หดไปหม่องอื่นนำ มาทางพี้นำ ย่างมาพี้นำ หดไปพุ้น เอานิ้วมือปิดไว้ เออ จั่งซั้นมันจะบ่ได้ถือบัว มันจะบ่หนัก <laughs> ไปไกลๆ เนี่ยมันถืกป้าเด้อ เออ มันบ่กัดดอก <laughs> ไป หดให้มันทั่ว หดทางพี้นำ สีดไป สีดไปไกลๆ อ๋อมแอ๋มใส่ทางนี้นำ ใส่ทางนี้นำ อ๋อมแอ๋ม ใช่ไหม หดทางนี้นำ หดเบิดส่วน ทางพี้นำ แอม แอมมาทางพี้ อ้อมไปพุ้น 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 แอม แอมมาทางนี้เร็ว มันสิถืกผักเร็ว เออ เอาหดทางนั้นนำ หดอันนั้นนำ เก่งแท้ว่า อ๋อมแอ๋มหดน้ำเป็นแล้ว ตอนแรกเขาใช้มือฉีดสายยางไม่เป็น <laughs> เขาใช้สายมือฉีดสายยางไม่เป็น เพราะว่านิ้วมือเขาเล็กนะคะ มันอุดรูสายยางไม่อยู่ เขาก็เลยชอบใช้บัว ถืกผักแล้วแอม เนี่ย ถืกผักแล้ว หดมา ยับออกมา ยับออกมา ออกมาทางพี้เร็ว ออกมา ถอย แอมถอยออกมา เออ หด หดเบิดสู่อันเลย แอมถอยมาพี้ เออ ต้องย่างไปพุ้น ย่าง เออย่างไป นั่นละ เออ หดอันนั้นนำ โอ้ย เก่งแท้ว่า หลายเก่งแท้ว่า นี่ น้ำเปียก แอมเปียกเด้อ เขายังฉีดไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าได้แค่นี้ก็ดีแล้ว จ้า เอาละ อีหลาทีนั้น ดึงไป ดึงสายยางไป ดีบ่ เด้อ มันสิเปียก มันสิเปียกนั่น เฮ็ดดีๆ ฉีดไปไกลๆ ใส่ผักพุ้นนะ เปียกหมดแล้ว <laughs> เฮ็ดกะบ่เป็น <laughs> อีหล่าปิดของเดียวไหม เปียกหมดแล้ว เปียกหมดแล้ว
มาทางนี้อะ
เออ ไป ย่างไปพุ้น ย่างไปพุ้นเด้อ ถืกป้าแล้ว ป้าก็เปียกแล้ว
ไปทางนี้
เออ ไปทางพุ้น ดึงไปอีก หดทางนี้นำ แอม นั่น หดทางนี้ไหม ขา ยืน เดี๋ยวหดมาพี้นำ ย่างไป เอามือเสียด เอามือบีบ เอามือบีบ น่ะ เออ เฮ็ดจั่งซั้นละ เออ เฮ็ดจั่งซั้นละ อีหล่าเฮ็ดจั่งซั้นละ เอ้า บ่แม่น เฮ็ดคือเก่า บ่แม่น อันนี้บ่แม่น มันสิถืกเจ้าของเปียก เออ อีหล่าเฮ็ดจั่งซั้นละ เฮ็ดมันไปไกลๆ แล้ว เออ เฮ็ดมันไปไกลๆ เอาใหม่ บ่แม่น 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 อันนี้บ่แม่น เฮ็ดให้มันไปไกลๆ เอามือสีดมันไปไกลๆ แหม <laughs> ตาย ผักหักเบิดแล้ว แอม ผักป้าหักแล้วต้นนั่นน่ะ นั่นเห็นบ่ หักแล้ว ใบหักทับแรงแงงเลย อีหล่าเฮ็ดจั่งซี้ มันพังขี้ดิน เสียด เอามือเสียด เร็วๆ เสียดไปไกลๆ ไป พอแล้ว ไป พอแล้ว เซาเล่นละ ปิดน้ำ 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 พอแล้ว เปียกแล้ว
ปิดน้ำ พอแล้ว
พอแล้ว ปิดน้ำ พอแล้ว ไป ไปขี้นั่น ขี้ มันจ้าไป ไปมดแดงเด้
เย้
เย่ รดน้ำผักเสร็จแล้วไล่ทิ้งช้า ที่ไหนบอ มันสิตกเด้
ปากีอะบอ
บอ แอมขี้คนเดียวโลด
ปากีอะบอ
บอ แอมขี้เลย
โอ้โห
ตบมือให้ตัวเองก่อน เก่งๆอ่ะตบมือตบมือแล้วตบมือแป๊ะแป๊ะแป๊ะอ่ะตบมือ ตบมือได้บ่ตบได้บ่ อ่ะรับเลยให้ป้าฟังก่อนลืมไป หนึ่ง สอง สาม
ปากีอะบอ
ห้า
ดาดาดา
เอาป้าผ้านาเป็กภาษาจีนอย่าบอกน้ำป่าเด้อ ไปเมืองเฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆ เอาป่าผ้าฝาเร็วลิง ลิง เป่าน้ำป่าลิง อี
ว้าว
มันบ่กัดดอกเร็วๆอี เออ 三四五六七八九十 นี่คือ ผลงานของอาหมวยนะคะ ฝีมือของอาหมวยกับโซก้า แปลงผักมนอุยปุ้ย อือหือ ผักแม่ชี ล้มหมดเลย ดินตรงนี้มันเย็นนะคะ หมาก็มา ควัดหาที่นอน ผักก็อย่างที่เห็น มีแต่ฝีมือหมาน้อยจอมแสบทั้งนั้นเลย แต่ละตัวแสบๆทั้งนั้นเลยนะคะ ตรงไหนเย็นๆเขาก็ไปนะคะ ตามภาษา ของหมาน้อย <laughs> หมาใหญ่ด้วย ขนาดล้อมรั้วอย่างดีนะคะเขาก็ยังหาทางเข้าได้ ผักกำลังจะโต หมาน้อยมาทำลายหมดเลย เป็นหลุมเป็นบ่อหมดเลย ต้องปลูกใหม่แล้วเนี่ย